รถครอบครัวเข้าใหม่อีกแล้วนะครับคันนี้บอดี้รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแก้มซ้ายขวา ไม่มีขยับฝากระโปรงไม่เคยแกะไม่เคยถอดด้วยนะครับคานเดิมเพจเดิมมอกอยู่ครบหมด ระบบเบรก เอ บี เอส เครื่องแห้งๆรอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งแบตเตอรี่ จี เอส ด้วยคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนาะ นะครับเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้รุ่นหนึ่งราคาไม่แพงผ่อนสบายๆ มาพร้อมกับสีเทาดำไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มี daylight ตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งได้ปี สองพันสิบเจ็ด มาด้วยนะครับคันนี้ สวยจริงนะ ล้อแม็กเป็น Blue Power นะ ตัวล้อ หนึ่งจุดเก้า เลยนะครับ ยาง Bridgestone หก รู กระจกมองข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวกันสาดสี่บาน มือเปิดโครเมียมบันไดขึ้นลงซ้ายขวา ดิสสี่ล้อแล้วนะคันนี้ ด้านท้ายอยู่ครบหมดนะครับ สปอยเลอร์หลังเห็นทั้งสามปัดฝนหลัง ทับทิมให้คู่หนึ่ง เบาะแถวสองแถวสามสามารถปรับพับขนสัมภาระได้กว้างขวางแบบนี้เลย ส่วนที่ภายในนะครับ คันนี้ได้เลขไมล์มาที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กิโลพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มาพร้อม cruise control entertainment มีระบบบลูทูธด้วยนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแบบนี้ กระจกไฟฟ้าได้มาสี่บาน ออโต้บานเดียวฝั่งคนขับ คอนโซลเนียนๆ ไม่มีริ้วรอยแอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งมีทิม MU-X ตรงนี้นะครับ ลายไม้ จอ ดี วี ดี บินเดิมมาจากโรงงานระบบแอร์ manual ดิจิตอลหนึ่งช่อง ยู เอส บี เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมี shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะหนังนะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเป็นหนังหนังนวมเนาะใช่ไหมดูแถวสอง แถวสองนี่ใหม่กิ๊กทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาดมาพร้อมกับจอกลางแล้วก็แอร์ราว เย็นห้องโดยสารแน่นอนเบาะแถวสามก็สมบูรณ์พร้อมใช้งานผ่อนสบายๆเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน โคตรคุ้ม